สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ และวันนี้เราก็อยู่กับ HG Godzilla EX นั่นเอง เออ หลายคนอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย นี่มันชุดแรกไม่ใช่เหรอ ก็คือชุด EX เนี่ยเป็นการนำเอาพวกชุดแรกทั้ง หก ตัวนะครับ นำมาลงสีใหม่นะ สีจะไม่เหมือนกับชุดแรกเลยนะ เออ ถ้าสังเกตดีๆเนี่ย ก็ก่อนอื่นก่อนเราจะไปชมรายละเอียดของแต่ละตัวนะครับ ผมก็จะขอฝากกลุ่ม Facebook ของผมนะครับ เป็นกลุ่มสำหรับอัปเดตซื้อขายข่าวสารเกี่ยวกับ HG Gashapon Godzilla Gamera นะครับ แล้วก็ข่าวสารเนี่ยผมจะคอยอัปเดตเรื่อยๆนะ ทุกครั้งที่มีพวกชุดใหม่ออกมาเออผมจะคอยอัปเดตแจ้งเตือนให้เพื่อนๆได้รับทราบกันนะครับ ก็ลิงก์ของกลุ่มเนี่ยจะอยู่ใต้คลิปนะครับตรงพวกรายละเอียดคลิปนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดของแต่ละตัวกันเลยนะครับ ครับ เรามาเริ่มกันที่ Godzilla ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ก่อนเลยนะครับ โอเคครับ อ่า บอกไว้ก่อนเลยว่าตัวฟิกเกอร์เนี่ย ก็แบบชุดหนึ่งเป๊ะๆนะ แค่นำมาเปลี่ยนสีเท่านั้นเอง แต่การลงสีเนี่ย ผมบอกได้เลยครับว่าต่างจากชุดแรกอย่างแน่นอนนะ เออ เพราะว่าถ้าไม่ต่างเนี่ย จะเอามาขายได้ไงใช่ไหม เดี๋ยวผมจะนำ Godzilla ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ นะครับ จากชุดแรกมาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูครับ แล้วเพื่อนๆจะเห็นถึงการลงสีที่แตกต่างกันเลยนะครับ ว่ามันต่างกันมากขนาดไหนเนี่ย อืม เป็นไงครับ สังเกตดูตัวด้านซ้ายเนี่ยจะออกเงาๆหน่อยนะ อืม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดโดยรอบของเจ้า Godzilla ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ กันเลยนะครับครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นเจ้า Little Godzilla นั่นเองนะครับ โอเคครับ นำชมกันเลยครับ ผมบอกได้เลยว่าดูอย่างเงี้ยเนี่ย อาจจะเหมือนแบบเพื่อนๆอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันก็ไม่ต่างจากตัวแรกนะ สีเนี่ย เออ แต่ถ้าเราสังเกตดูดีๆมันจะต่างอยู่ครับ อืม ก็เหมือนกันนะ ชุดแรกอย่างที่บอก ต่างกันแค่สี โอเคครับ เดี๋ยวผมจะนำตัวจาก ชุดแรกนะครับ มาวาง คู่กัน แล้วเพื่อนๆจะเห็นถึงความต่างกันเลยนะ นี่เป็นไง สังเกตดูดีๆก็ต่างกันนะครับ เรื่องโทนสีเนี่ย ตัวตัวซ้ายเนี่ยจะออกเงาๆนะ เหมือน Godzilla หนึ่งเก้าเก้าสี่ก่อนหน้านี้เลย โดยที่ตัวขวาเนี่ยจะออกทึบๆหน่อย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดโดยรอบของเจ้า Little Godzilla กันเลยนะครับ ครับ ถัดมาก็คือเจ้า Mogera นั่นเองนะครับ โอเคครับ เรามาชมรายละเอียดกันครับ อืม ก็ มีจุดแตกต่างกันอยู่นะ การลงสีเนี่ย ถึงโทนสีตัวนี้เนี่ย จะดูยากกันหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นสีเทานะ สีเหล็ก สีเมทัล แต่ว่าการลงสีตรงสีฟ้าตรงนี้เนี่ย จะค่อนข้างดูง่ายเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะนำตัวจากชุดแรกมาวางเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูกันนะครับ จะได้เห็นถึงความต่าง อืม เป็นยังไงครับ สังเกตจะเห็นความต่างกันอยู่นะครับ โดยเฉพาะตรงเท้าเนี่ย จะเห็นได้ชัดเลยนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดโดยรอบของเจ้า Mogera กันเลยนะครับ ครับ ถัดมานั่นก็คือ Space Godzilla นั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาชมกันเลยครับ อืม ก็ หางก็ยังยาวจริงๆนะ ตัวนี้เนี่ย อืม โอ้ ข้างหลังเนี่ยจะ ลงสี ต่างจากชุดแรกนะครับ ก็จะออกแบบ เข้มๆนะ สีจะเข้มๆกว่า แต่มีจุดต่างกันอยู่ครับ นี่ ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะนำตัวจาก ชุดแรกมาเปรียบเทียบให้ดูครับ นี่ดูตรงหางก่อนเลยไหม ตัวชุดแรกเนี่ยจะมีสีแดง ออกส้มๆแดงๆอยู่ใต้หาง ตัวซ้ายเนี่ย แต่ตัวชุดขวาเนี่ย จะไม่มีนะ การลงสีก็จะ ต่างกันอยู่ที่เนื้อผิวครับ เหมือนตัวก่อนหน้านี้แหละ ตัวซ้ายก็จะออกมันๆหน่อย ตัวขวาก็จะออกทึบๆ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดโดยรอบของเจ้า Space Godzilla กันเลยนะครับ ครับ ตัวต่อมาก็คือเจ้า Super Mecha Godzilla นั่นเองนะครับ ก็ แบบเดียวกันกับชุดที่หนึ่งเลยครับ มีแผงหลังอะไรแผงหลังมาเปลี่ยนให้ด้วยนะ อืม นี่เปลี่ยนข้างหลัง ก็ตามธรรมเนียมของผมนะครับ ถ้ามีสองตัว อ้อ ถ้ามี อะไรมาให้เปลี่ยนเนี่ย ผมก็จะซื้อมาสองตัวนะครับ จะได้ไม่ต้อง ถอดเข้าถอดออกนะ อย่างที่เคยบอกไว้ ก็โชว์มัน สองตัวไปเลย เออ ก็ชุดแรกก็มีสองตัว ชุด อี เอ็กซ์ เนี่ยก็มีสองตัวเหมือนกันนะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวผม จะให้ดูรายละเอียดในส่วนของ Super Mecha Godzilla กันก่อนเลยนะครับ โอเคครับ สีนี้ก็จะ อืม ใกล้เคียงกันนะ จะดูยากหน่อยนะครับ สำหรับเจ้า Super Mecha Godzilla ตัวนี้เนี่ย ถ้าจะเปรียบเทียบเรื่อง เรื่องสีกับตัวชุดแรกเนี่ย อืม โอเค ด้านหลัง การูด้า อืม เดี๋ยวต่อไปจะเป็น ในส่วนของ Mecha Godzilla นะครับ อืม ก็เหมือนกันเลยครับ ต่างกันที่ข้างหลังนะ เหมือนกับชุดแรก อืม ผมจะนำ ตัวจากชุดแรกมาวางเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูกันนะครับ แต่คือบอกไว้ก่อนเลยว่า ดูยากจริงๆ อืม โอ้โห ดูแบบ แยกกันยากมากเลยนะ แต่มันมีจุดสังเกตอยู่ครับ เนี่ย ตรงดูตรงข้อพับ ตัวนี้นะ ข้อพับตัวซ้ายเนี่ยจะเป็นสีออกสีดำๆหน่อย แต่ตัวขวาเนี่ย จะไม่มี จะเป็นสีเทาไปเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดโดยรอบของเจ้า Super Mechagodzilla กันเลยนะครับ ครับมาถึงตัวสุดท้ายของชุดนี้กันแล้วนะครับ ซึ่งนั่นก็คือเจ้า King Ghidorah นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดกันเลยครับ ก็ อย่างที่บอกนะ เหมือนกันเดะกับชุดแรก ทุกอนู อืม แล้วก็ขอบอกเรื่องสีไว้ก่อนเลยแล้วกันนะครับว่า ถ้าสังเกตดีๆ ก็จะ รู้เลยครับว่าตัวไหนเนี่ยมาจากชุด อี เอ็กซ์ ตัวไหนมาจาก ชุดแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะนำมาวางเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูกัน ให้เห็นชัดๆไปเลยนะครับ เรื่องโทนสีเนี่ย ต้องสังเกตดูดีๆนะครับ อ่า นี่ สังเกตได้เลยว่าตัวจากชุดแรกเนี่ยด้านซ้ายเนี่ยสีจะสว่างกว่ามากเลยนะครับ ส่วนตัวชุด อี เอ็กซ์ เนี่ยเจ้าตัวขวาเนี่ยสีมันจะทึบนะ อืม นี่แหละคือความต่างของ ชุดแรกกับชุด อี เอ็กซ์ นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดโดยรอบของเจ้า King Ghidorah กันเลยนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ HG Godzilla EX ชุดนี้นะครับ ก็ผมต้องบอกเลยว่าการลงสีเนี่ยแตกต่างจากชุดแรกนะ โดยสิ้นเชิงก็ว่าได้ เป็นการเล่นสีโทนให้ทึบลงกว่าชุดก่อนหน้านี้หน่อย ชุดก่อนหน้านี้ชุดแรกเนี่ยก็คือจะเป็นการแบบลงสีให้ออกผิวมันๆนะ เออ แบบอย่างเช่น King Ghidorah นี่คือชุดแรกนี่คือเรืองแสงไปเลย แต่ชุดนี้เนี่ยจะออกทึบเลยนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่บอกว่าเฮ้ยเปรียบเทียบนี้มันบางตัวมันยังไม่ค่อยละเอียดเลยนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมอ่ะจะทำคลิปเปรียบเทียบแบบละเอียดยิบให้เลยนะ ระหว่างชุดที่รีผลิตใหม่เนี่ยชุดพวกชุดหลังๆเนี่ยกับชุดก่อนๆหน้านี้คือผมจะรวมให้อยู่ในคลิปเดียวให้หมดเลย แล้วก็จะมาบอกส่วนแตกต่างของแต่ละตัวว่าต่างชุดใหม่ชุดเก่าเนี่ยต่างกันยังไง เพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าคลิปนี้เนี่ยยังไม่ละเอียดเนี่ย เพราะว่าคลิปนี้ก็คือแค่รีวิวของแต่ละตัวนะว่ามีรายละเอียดยังไงนะอืมส่วนคลิปที่เปรียบเทียบเรื่องความแตกต่างเนี่ยแบบรวมหมดทุกตัวเลยเนี่ยของชุดเก่าเนี่ยตั้งแต่ชุดแรกจนถึงชุด Chronicle สามเนี่ยเพื่อนๆสามารถรับชมได้ มันจะเป็นคลิปที่ต่อจากชุด Chronicle ชุดที่สามนะครับอืมครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ จนกว่าจะพบกันใหม่